พระคำของพระเจ้าจะเป็นเรื่องการรับใช้ในหนังสือยอห์นหรือหนังสือโยฮันบทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบการล้างเท้าพระเยซูทรงล้างเท้าอัครสาวกนะครับรับใช้อัครสาวกนี่เป็นช่วงอาทิตย์สุดท้ายในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอีกไม่กี่วันอีก หกเจ็ด วันพระองค์ก็จะต้องถูกจับถูกตรึงถูกทรมานและสุดท้ายพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนี่เป็นเวลาช่วงสุดท้ายของพระองค์ในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของพระองค์จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับเกิดขึ้นสองอย่างอย่างแรกมัทธิวได้บันทึกถึงการตั้งพิธีศีลระลึกของพระองค์และสิ่งสำคัญที่สองที่พระองค์ทรงกระทำคือการรับใช้อัครสาวกโดยการล้างเท้าให้กับพวกเขาการรับใช้ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จึงเป็นพระอาจารย์พระองค์จึงเป็นพระบรมครูอย่างยิ่งใหญ่ในเรื่องของการรับใช้ถ้าพี่น้องยังเหลือชีวิตอีกหนึ่งอาทิตย์ถ้าหมอบอกพี่น้องว่าพี่น้องจะต้องเสียชีวิตในอีก หกเจ็ด วันนี้พี่น้องจะทำอะไรในเวลาที่เหลือ หกเจ็ด วันพี่วุฒิเล่าให้ผมฟังว่าเรียกลูกมาสั่งเสียครั้งสุดท้ายนั่นคือน่าจะเป็นสิ่งที่เราจะทำถ้าเรามีเวลาอีก ห้าหก วันที่จะจากโลกนี้ไปนะครับแต่พี่น้องครับสำหรับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นบรมครูเป็นอาจารย์แบบอย่างในการรับใช้เราเห็นว่าพระองค์ทรงรับใช้อัครสาวกของพระองค์พระองค์ยังทำสิ่งสำคัญสำคัญโดยเฉพาะเรื่องการรับใช้จนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนจากโลกนี้ไปมีแม่คนหนึ่งได้นำลูกมาสองคนมาหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาขอพระเยซูว่าให้ลูกของเขาได้เป็นใหญ่ขอให้ลูกของเขาได้ดิบได้ดีมีตำแหน่งมีอำนาจวาสนาเป็นเจ้าคนนายคนแต่พระเยซูบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้ามาในโลกนี้ไม่ได้มาเพื่อจะเป็นเจ้าคนนายคนพระเยซูมาในโลกนี้พระองค์มาเพื่อจะปรนนิบัติรับใช้โลกนี้รับใช้มนุษย์และประทานชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมากและพระเยซูคริสต์เจ้าได้สอนวิธีการรับใช้ให้กับผมและพี่น้องและพระเยซูคริสต์เจ้าชักชวนให้เราเลียนแบบพระองค์ในเรื่องการรับใช้พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงรับใช้มนุษย์เสร็จแล้วเมื่อรับใช้เสร็จพระองค์ก็สอนวิธีการรับใช้เสร็จแล้วพระองค์ก็เชิญชวนเราทั้งหลายที่เป็นสานุศิษย์ของพระองค์เป็นสิทธิชนของพระองค์ให้เลียนแบบพระองค์ในเรื่องการรับใช้ให้เราเลียนแบบพระเยซูคริสต์เจ้าในเรื่องการรับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรักพระเยซูจะเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดให้เราเลียนแบบพระเยซูพี่น้องที่ยัง ยังไม่เข้าใจภาษาไทยเขาว่าเรียนแบบกับเรียนแบบไม่เหมือนกันนะครับรอลิงกับรอเรือนะครับเรียนแบบคือมันแค่ทฤษฎีการรับข้อมูลข่าวสารคุณรับข้อมูลข่าวสารอะไรก็ได้ทางทีวีทางครูสอนทางอาจารย์เขาเรียกว่าคุณศึกษาคุณเรียนรู้แต่เขาว่าเรียนแบบคือลงมือปฏิบัติลงมือกระทำมันมันเป็นเชิงลึกมากกว่าคุณเรียนเฉยๆนะครับเหตุฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าจึงเรียกร้องพวกเราให้ลงมือกระทำในเรื่องการรับใช้ตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องครับเรียนแบบพระเยซูคริสต์เจ้าดีที่สุดเรียนแบบมนุษย์เหมือนกันก็โอเคครับก็ได้จะเรียนแบบใครก็ได้ซึ่งเป็นมนุษย์ที่มองเห็นเนี่ยทำได้ครับแต่พี่น้องต้องเข้าใจว่ามนุษย์เรามีจุดบอดมนุษย์เรามีจุดอ่อนมนุษย์เรามีจุดตำหนิมนุษย์เรามีสิ่งที่ไม่ไม่ดีมีมุมมืดของแต่ละคนเหตุฉะนั้นเรียนแบบกันได้ครับแต่ต้องเข้าใจด้วยว่าเราแต่ละคนไม่ได้ครบบริบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่แบบอย่างที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าประการแรกครับเรียนแบบพระเยซูเรื่องใจอ่อนสุภาพในข้อสี่ถึงข้อสิบห้าสิ่งที่พระองค์เน้นไม่ใช่เรื่องการที่จะเอาน้ำมาล้างเท้าสาวกสิ่งที่สำคัญที่สุดพระองค์กำลังสอนจิตใจของอัครสาวกเพราะว่าการล้างเท้าเป็นงานที่ต่ำที่สุดในสังคมชาวยิวเป็นหน้าที่ของทาสเหตุฉะนั้นพระองค์ต้องการเปลี่ยนทัศนคติของอัครสาวกพระองค์ต้องการเปลี่ยนใจของเขาพระองค์ต้องการเปลี่ยนความคิดของเขานะครับเพราะว่าตลอดเวลาที่พวกสิบสองคนนี้อยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้าเขาเดินไปไหนมาไหนกับพระเยซูคริสต์เจ้าแม้แต่อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงบนไม้กางเขนสิบสองคนยังเถียงกันว่าใครจะใหญ่เขาเถียงกันว่าใครจะใหญ่มัทธิวก็อยากใหญ่เปโตรก็อยากใหญ่ยากอบก็อยากอันดาเรอาสาวกของพระองค์เถียงกันครับเขาอยากเป็นใหญ่ในลูกาบทที่ยี่สิบสองนะครับนายแพทย์ลูกาได้บันทึกเรื่องนี้ไว้ในลูกาบทที่ยี่สิบสองนะครับข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบเจ็ดอีก ห้าหก วันพระองค์จะตายนะครับสาวกของพระองค์ยังไม่เจริญในเรื่องการรับใช้สาวกของพระองค์อาจจะเก่งในหลายเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่เขายังจะต้องพัฒนาพระองค์จะต้องเปลี่ยนความคิดทัศนคติจิตใจของเขาคือเรื่องการรับใช้เพราะว่าแต่ละคนก็อยากเป็นใหญ่เรื่องนี้เขาเถียงกันมาตลอดพระเยซูต้องการเปลี่ยนครับพี่น้องครับต้องการเปลี่ยนเขาให้เขาเป็นคนมีใจถ่อมสุภาพเป็นเหตุที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าถึงต้องล้างเท้าพวกเขาพระองค์วางแบบให้กับเขาคุณเรียกเราว่าเป็นอาจารย์ใช่ไหมเรียกเราเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าใช่ไหมเราอยู่ท่ามกลางพวกคุณเหมือนผู้รับใช้พระองค์รับใช้เขาและทำงานที่ต่ำที่สุดคือล้างเท้าพวกเขาเหตุฉะนั้นพระองค์กำลังสอนเรื่องอะไรครับถ้าจะรับใช้พระเจ้าได้จะต้องเปลี่ยนทัศนคติครับพี่น้องครับถ้าเราจะรับใช้ซึ่งกันและกันได้เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เปลี่ยนใจใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติใหม่พระเยซูบอกว่าคนในโลกนี้คนที่เป็นนายเขาก็ต้องการให้คนอื่นรับใช้คนที่ใหญ่คนที่นั่งหัวโต๊ะก็ต้องการให้เขาคนอยู่ใต้โต๊ะรับใช้เขานะครับดังนั้นคนที่นั่งบนโต๊ะก็ต้องการเด็กมาเสิร์ฟเขาไม่อยากรับใช้นั่นเป็นความคิดของคนทั่วไปแต่สำหรับสานุศิษย์ของพระองค์สำหรับพลไพร่ของพระเจ้าสำหรับคนของพระเจ้าพระเยซูบอกว่าพระองค์อยู่ท่ามกลางเราโดยใจอ่อนสุภาพและเป็นผู้รับใช้วันนี้พี่น้องครับถ้าเรามาในคริสตจักรเราเจอพี่น้องเราเจอซึ่งกันและกันถ้าเรายังใส่อะไรนะ <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าหัวโขนเรารับใช้ใครไม่ได้หัวโขนคือสิ่งสมมุตินะครับภาษาบ้านๆเขาเรียกคำนำหน้าต้องมีคำนำหน้าเจ้าคนนายคนต้องมีคำนำหน้าพระองค์สอนสาวกบอกว่าสาวกเอ๋ยพวกเราไม่เหมือนคนในโลกนี้นะพระองค์บอกว่าพระองค์อยู่กับเขาโดยใจอ่อนสุภาพและทำงานต่ำที่สุดรับใช้เขาเขาควรจะเลียนแบบพระองค์เรื่องนี้นะครับประการที่สองครับบทเรียนที่เราจะได้จากการล้างเท้าขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เราจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราทั้งหลายในข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบนี้นะครับพระคำของพระเจ้าสอนอะไรครับสิ่งแรกครับบทเรียนที่เราจะได้จากการล้างเท้าขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าบ่าวไม่ใหญ่กว่านายทูตไม่ใหญ่กว่าผู้ที่ใช้ท่านพูดไปข้อสิบสาม สิบสี่ที่อ่านเมื่อกี้พี่น้องครับเขาเรียกพระเยซูเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าเป็นพระอาจารย์เป็นพระเจ้าเหตุฉะนั้นถ้าเราไม่ยอมรับพระคำของพระเจ้าในเรื่องนี้ถ้าเราไม่ยอมรับแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าวางไว้กับเราในเรื่องนี้พี่น้องพระองค์พูดแรงนะคุณถือว่าคุณดีกว่าเราอ่ะคุณถือว่าคุณดีกว่าพระเจ้าเขาเรียกพระเยซูเป็นพระอาจารย์อ่ะเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าแต่ถ้าเราไม่ยอมรับบทเรียนที่พระเยซูทำถ้าเราไม่ยอมถ่อมใจเหมือนพระองค์เรากำลังบอกพระองค์ว่าพระองค์กระจอกเราดีกว่าแรงนะครับพระองค์ต่อว่าเขาอย่างนั้นเลยและข้อแปดที่เราอ่านเมื่อกี้เปโตรไม่ยอมให้พระเยซูล้างเท้าเขาเรียกพระองค์เป็นองค์ผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าบางครั้งถ้าพระเยซูจะมารับใช้เขามันไม่เหมาะจะมาล้างเท้าเขาไม่เหมาะไม่เหมาะพระองค์ไม่เหมาะพระเยซูว่าต้องยอมพี่น้องครับบทเรียนที่เราจะได้คือบางครั้งเราต้องยอมให้ผู้ใหญ่รับใช้เราบ้างทั้งๆที่ไม่เหมาะสมนะพวกเราที่เป็นอนุชนเป็นเด็กเนี่ยผมรู้ว่าบางครั้งผู้ใหญ่รับใช้เรามันไม่เหมาะสมแต่เราต้องยอมบ้างยอมให้ผู้ใหญ่รับใช้เราและตรงกันข้ามเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องยอมยอมถ่อมใจเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่จะรับใช้คนอื่นด้วยถ้าเราไม่ยอมพี่น้องครับเราก็จะเหมือนเปโตรแต่อีกด้านหนึ่งบางท่านบางคนหรือว่าผมเองนะครับอยากให้คนรับใช้จนเคยตัวไม่ยอมรับใช้ใครอยากให้คนอื่นรับใช้เห็นนะพี่น้องมันมีหลายด้านบางด้านผู้ใหญ่รับใช้ก็ดูเหมือนไม่เหมาะสมนะครับบางครั้งผู้ใหญ่ก็ไม่อยากให้คนอื่นรับใช้เพราะอะไรเออไม่อยากพึ่งใครข้านี่แหละยอดเยี่ยมข้าแน่ข้าไม่อยากพี่น้องบางครั้งเราก็ต้องยอมให้คนอื่นรับใช้เราแต่บางครั้งอย่าให้คนอื่นรับใช้จนจนชินนะฮะและพระเยซูสอนในข้อสิบเจ็ดนะครับบทเรียนที่สองพระเยซูบอกว่าวันที่เรารับใช้พี่น้องวันที่เรารับใช้ซึ่งกันและกันจะมีความสุขพระเยซูสอนว่าการที่เรารับใช้ซึ่งกันและกันถ้าท่านประพฤติตามคำของเราท่านจะมีความสุขทำไมพระเยซูสอนว่าเมื่อเรารับใช้ซึ่งกันและกันมันมีความสุขพี่น้องครับเราเห็นว่าการรับใช้ขององค์พระเยซูเจ้าดูเหมือนมันมันเป็นงานต่ำและรับใช้อย่างทุกข์ทรมานแต่พระองค์สอนว่ามีความสุขพี่น้องเราได้บทเรียนเยอะว่าวันที่เรารับใช้คนอื่นมันดูเหมือนเป็นงานที่ไม่น่าทำรับใช้พี่น้องรับใช้คือจากเป็นเหมือนจะลำบากแต่ว่าพี่น้องครับเราเห็นว่าคนที่ถ่อมใจในการรับใช้พระเจ้าจะทรงยกขึ้นคนที่พระเจ้ายกขึ้นมีความสุขครับคนที่ที่ทำงานรับใช้พี่น้องพระเจ้าจะยกขึ้นยกเราขึ้นแต่อย่าลืมคนที่ถือตัวไม่ยอมรับใช้ใคร พระเจ้าก็จะกดลงฉะนั้นพระเยซูจึงสอนว่าเมื่อเรารับใช้ซึ่งกันและกันมันมีความสุขพี่น้องครับวันที่เรารับใช้คนอื่นด้วยใจอ่อนสุภาพด้วยใจบริสุทธิ์เราจะมีความสุขสิ่งที่สามครับบทเรียนที่เราได้รับคือในข้อนี้นะครับข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบพี่น้องครับพระเยซูคริสต์เจ้ารับใช้คนไม่น่ารักรับใช้คนที่จะทรยศพระองค์รับใช้คนที่จะหักหลังพระองค์ รับใช้คนที่จะแทงข้างหลังพระองค์เป็นเหตุที่พระเยซูจึงเป็นพระบรมครูแห่งการรับใช้ที่เราควรเลียนแบบพี่น้องครับรับใช้คนไม่รู้จักอันนั้นก็ยากแล้วนะรับใช้คนไม่น่ารักยากเข้าไปใหญ่รับใช้ศัตรูรับใช้คนที่เกลียดเรารับใช้คนที่หักเราหลังทรยศเราพี่น้องครับแต่พระเยซูคริสต์เจ้ารับใช้เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราพระเยซูคริสต์เจ้าล้างเท้าให้กับยูดาห์อิสคาริโอตและพระเยซูว่าคนนี้แหละเมื่อตั้งพิธีศีลระลึกเสร็จเมื่อล้างเท้าเสร็จกินอาหารมื้อสุดท้ายเสร็จคนนี้แหละจะออกไปและทรยศพระองค์แต่พระองค์ก็ยังทรงรับใช้เขาในเช้าวันนี้พี่น้องครับคำเทศนามีสองประการพระเยซูเรียกร้องเราให้รับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรักเลียนแบบพระเยซูโดยเฉพาะใจอ่อนสุภาพแบบที่พระองค์ทรงวางไว้พระองค์ให้บทเรียนพระคำของพระเจ้าให้บทเรียนกับเราในการที่จะวางแบบในเรื่องการรับใช้ซึ่งกันและกันเป็นแบบอย่างที่เราควรจะต้องพยายามติดเดินตามคำสอนของพระองค์และเลียนแบบพระองค์นะครับและพระองค์สัญญาว่าเมื่อเรารับใช้ซึ่งกันและกันเราจะมีความสุขครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ